สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปหัวข้อของวันนี้ก็คือคุณจะ ได้สละโสดไหม หรือคุณจะต้องโสดตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งสีขาว ตัวเลือกที่สองสีชมพู และตัวเลือกที่สามสีเทา ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟลองมาได้นะคะ จะได้ช่วย ดูให้ว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็จัดการยังไงนะคะ เป็นการ confirm ให้ก็ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ได้ทุกอย่างจริงๆกองที่หนึ่งนะคะ คุณต้องรักตัวเองนะ self love นะคะ self love มา คือคุณต้องรักตัวเองให้เป็น ไม่งั้นคุณจะเจอแต่คนที่แบบไม่ดี ไม่จริงใจ ไม่จริงจัง หรือไม่ชัดเจน มันเลยทำให้คุณแบบ เอ่อ ยังไม่หายจากการโสด ความเป็นโสดสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กองที่หนึ่งเนี่ย พลังงานขึ้นนะว่าคุณจะต้องรักตัวเอง คุณจะต้องมีความสุขกับตัวเอง คุณจะต้องแบบ ความรู้สึกเหมือนเข้าหาศาสนาด้วยอะ อืม นะคะ เข้าหาศาสนา แล้วคุณจะเจอกับคนที่ใช่ ซึ่งแอนมองว่าคุณน่ะ ถ้าคุณรักตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณจะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามา แล้วคุณจะไม่โสดนะ แต่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ ปล่อยไปเรื่อย ไม่สนใจอะไรนะคะ กับอะไรก็ได้ ใครก็ได้ หรือยังยึดติดกับความสัมพันธ์เดิมๆ คนเก่าๆ มันก็จะทำให้คุณโสด ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับว่ากองที่หนึ่งอ่ะจะต้องเป็น เป็นลักษณะที่ อ่า เหมือนต้องมีความสุขกับตัวเอง รักตัวเองให้เป็น อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน แล้วความรักที่ดีถึงจะเข้ามา แล้วคุณจะไม่โสดนะคะ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ถามว่ามันก็โสดไหม มันก็โสด <laughs> นะคะ Healing อ่ะ มันเป็นแนวแบบ Energy Healing เข้าหาธรรมชาติ อยู่กับตัวเอง อะไรประมาณนี้ Energy แบบนี้ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ คุณอาจจะเจอ ความรักที่มันผิดพลาด ผิดหวัง เจ็บ ช้ำใจ หนักกว่าคนหนักนะ คุณก็รักต้องกลับมารักตัวเองให้ได้ ต้องมาฮีลตัวเองให้ได้ ต้องแบบมีความสุขกับตัวเองให้ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนี้คุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่ดี คนที่จะแบบพร้อมอยู่กับคุณไประยะยาวนะคะ คุณอาจจะมีลูกกับเขาด้วยก็ได้นะ อืม ถ้าใครยังอยากสร้างครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย มันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะคะ แต่มองว่าหลายๆคนแบบเออคบกันมานาน แล้วก็อยู่ก็มีเหตุให้เลิกกันไปอะไรเงี้ย ก็เข้าใจนะว่ามันทำใจได้ยาก มัน มันยังแบบช็อกอยู่ มันอะไรอยู่ แต่เราก็ต้อง ตื่นรู้แล้วก็หันมาเอาตัวเองก่อนละ หันมารักตัวเองก่อนนะคะ มันก็มีคำว่า yes ออกมาให้อันเห็นนะ yes นะคะ คุณจะมีคู่ คุณจะไม่ได้โสดตลอดไป แต่คุณจะต้องทำหน้าที่ตัวเองก่อน คุณจะต้องทำบางอย่างก่อน เพื่อที่จะให้ความรักหรือคนที่ดีเนี่ยเข้ามานะคะ แอนมองว่าคุณยังสามารถมีครอบครัวได้นะคะ คำนี้พยายามจะขึ้นมานะ family คุณยังมีครอบครัวเป็นของตัวเองได้ คุณยังได้แต่งงาน คุณยังได้แบบ ยังมีโอกาสได้เจอความรักที่ดี คนที่ใช่นะคะ ถึงมันจะดูเหมือนช้านาน แต่เขาก็จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมแล้ว เวลาที่เราพร้อมและเวลาที่ตัวเขาพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นกองที่หนึ่งแอนมองว่าถ้าคุณทำได้คุณจะไม่โสด แต่ถ้าคุณทำไม่ได้เปอร์เซ็นต์ความโสดมีไหม มันก็มีนะ ขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานก็ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนระดับหนึ่งว่า ถ้าคุณทำได้คุณก็มี แต่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องอยู่กับตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าคุณจะทำได้ อืม ให้เวลาไม่ต้องรีบนะคะ จบด้วยคำว่า time นะคะ ไม่ต้องรีบใช้เวลาได้ ไม่ต้องแบบกดดันตัวเองว่าฉันต้องทำให้ได้เลยอะไรเงี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เราแบบตั้ง mindset ว่าเราจะรักตัวเองเพราะเราอยากมีความสุขเราจะเจอสิ่งดีๆแล้ว ไม่ต้องสนใจเรื่องแบบใครจะเข้ามาจะเป็นคนเก่าคนใหม่อะไรเนี่ยคือตัดออกไปเลยนะคะ ให้เหมือนกับว่าเราอยากรักตัวเองแบบจริงจังเพื่อตัวเราทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเราเองประมาณเนี้ยมันจะดีนะ มันจะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นกองที่หนึ่งเหมือนไม่ได้แย่แต่คุณก็ต้องแบบไปทำอะไรก่อนนะ คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างนั่นคือการรักตัวเองก่อนแล้วความรักที่ดีถึงจะเข้ามาทำให้คุณสละโสดได้นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับกองที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่าง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่กล้าปรึกษาใคร ลองมาได้นะคะ จะได้ช่วยหาทางออก จะได้แก้ไขให้ จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ เป็นการ confirm คำแนะนำได้หมดเลยนะคะ กองที่สอง คุณจะได้สละโสดไหม มันเหมือนจะดีนะ แต่แอนไม่รู้ทำไมคุณแบบเจอแต่ความรักที่แบบ พอมันจะดีมันจะมีปัญหาทุกทีเลย พอมันกำลังไปได้ดีมันจะมีอะไรมาเป็นอุปสรรคนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ เหมือนกลายเป็นแบบเดี๋ยวมีแฟนเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมีแฟนเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมีคนคุยเดี๋ยวก็หายไปอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณเป็นโสด ซึ่งกองนี้แอนบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงนะที่จะได้อยู่โสด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มันจะโสดตลอดไปไหมขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณยังแบบ ยังไม่แบบ ยังไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ตั้งแบบ ยังเหมือนแบบถ้าคุณยังทำตัวแบบใครก็ได้ อะไรก็ได้ คุยได้หมด friendly อะไรเงี้ย คุณอาจจะทำ เหมือนถ้าคุณไม่มีแบบสเปคเป็นของตัวเองความรู้สึกเหมือน ไม่ใช่สเปคที่เราเจาะจงนะ แต่ถ้าคุณไม่มีแบบว่า เออ จะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ จะต้องเป็นคนที่รักเรานะ จะต้องเป็นคนที่ เอ่อ พร้อมแต่งงานกับเรา ต้องจริงจังกับเรานะ ถ้าคุณไม่มีแบบ ข้อกำหนดหรืออะไรเนี่ย มันเหมือนคล้ายๆรูอะ มันเป็นข้อกำหนดให้กับตัวเองว่าเออถ้าไม่เป็นเหมือนเวลาเราไปซื้อของหนึ่งอะเออถ้าไม่ตรงตามสเปคอะค่ะเราก็จะไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องตั้งตรงเนี้ยขึ้นมาก่อนนะ แต่ถ้าเกิดแบบคุณเหมือนจะเป็นคนใจอ่อนแล้วพอแบบมีใครเข้ามาคุณก็แบบ friendly คุณก็เปิดใจ chill แบบไม่ได้เปิดใจเปิดใจแต่แบบคือคุณ chill คุณคุยไปเรื่อยแล้วก็พอมันคุยไปเรื่อยๆมันเกิดเป็นความรู้สึกขึ้นมาแล้วทีนี้กลายเป็นแบบเขาเองไม่ ไม่ได้สนใจหรือไม่พร้อมหรือแบบยังไม่อะไรไม่ไม่เดินหน้าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณอยู่โสดอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นแอนมองว่ากองที่สองเนี่ยถามว่ามันมีโอกาสที่จะอยู่โสดระยะยาวตลอดไปไหมมันมีนะ มันเด่นเลยนะกองเนี้ยอืม มีโอกาสนะคะ ที่จะโสดนะ <laughs> ไม่ใช่โอกาสที่จะสละนะมีโอกาสที่จะโสดนะคะแต่ว่าคุณจะต้องตั้งอย่างที่แอนบอกเนี่ยสำคัญเลยอันเนี้ยคุณต้องตั้งก่อนว่าคุณต้องการอะไร ในเรื่องของความรักคุณต้องการคนที่ซื่อสัตย์คนที่ดูแลคุณได้คนที่คือเราไม่ต้องตั้งเยอะอะขอแบบซื่อสัตย์รักเราจริงอยู่กับเราได้ ไม่ทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราต้องมีแล้วเราลองดูซิว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเขาตรงกับ list ที่เรามีไว้ไหมถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์เขาเจ้าชู้แต่เขามีทุกอย่างคุณตัดเลยนะ คุณต้องแบบว่า ถ้ามันมีสี่ละมันมีสามข้อที่เรากำหนดไว้หรือสี่ข้อหรือจะห้าข้อเขาต้องตรงหมดเมื่อไหร่ที่ตรงหมดอ่ะคุณถึงจะได้สละโสดนะคะมันเหมือนกับห้ามแบบห้ามใจดีห้ามแบบอะไรก็ได้ห้ามแบบใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่งั้นมันจะไม่ work อะค่ะมันจะเหมือนกลายไปว่าเดี๋ยวคุณก็มีคนคุยสักพักก็เลิกกันหรือไม่ก็มีแฟนเดี๋ยวก็เลิกอะไรเงี้ยมันจะไม่ไม่ไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดที่เลือกกองที่สองคุณต้องมีแบบ มีขอบเขตของคุณมี list ของคุณมีอะไรของคุณเหมือนกันอะอย่าไปกลัวว่าถ้าเรามีแต่ว่าไม่ต้องเขียนเกินสี่ห้าข้อนะเขียนแค่แบบง่ายๆพอนะคะเออเราต้องการอะไรคนที่อยู่กับเราไปตลอดเพราะฉะนั้นหนึ่งเขาต้องไม่ซื่อเขาต้องแบบไม่เจ้าชู้เขาต้องซื่อสัตย์เราก็เขียนไปว่าเขาต้องซื่อสัตย์เขาต้องชัดเจนกับเราอะไรเงี้ยตรงไปตรงมาแล้วก็มีเวลาให้เรา แค่นี้ก็ได้ค่ะแล้วลองดูซิว่าแค่สามข้อเนี่ยเขาทำได้ไหมสำหรับคนคนนั้นที่จะเข้ามา ถ้าทำไม่ได้คุณตัดเลยจะได้ให้โอกาสคนใหม่ที่เขาที่เขาจะได้เข้ามาแทนนะคะ ก็กองที่สองมีโอกาสโสดนะเหมือนกับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากทำงานมากกว่าบางคนรู้สึกแบบ เออ เขาเรียกนะอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขบางคนไม่ได้อยากจะมีความรักอะ อืมบางคนเนี่ยเหมือนกับ เน้นงานทำงานหาเงินเที่ยวกับเพื่อนนะคะคุณก็ไม่ได้อยากจะมีแฟนอยู่แล้วด้วยมันเป็นเหมือนกับที่ว่าตัวของคุณก็ไม่ได้อยากจะมีชีวิตคุณสบายอยู่แล้วคุณก็อยากจะใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆคุณมีชีวิตที่ดีที่มั่นคงคุณก็เลยไม่ได้แบบต้องการใครที่จะเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นแบบเลยแบบยังอยากตัวคุณเองอยากอยู่โสดหรือเปล่ามันก็เลยทำให้คุณไม่มีคนที่จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองที่สองก็คือจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็คือเหมือนกับถ้าถามว่าคุณมีโอกาสโสดไหมมีเป็นเพราะอย่างที่อ่านอธิบายไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวตนของคุณที่อยากจะโสดมากกว่ายังไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์เป็นที่คุณเลย นะคะแล้วถามว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะมีมันมีได้ไหม ตั้ง list ขึ้นมาแล้วให้คนที่เข้ามาให้มันตรง list ถ้าไม่ตรง list คุณปัดออกเลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เอ่อบางคนเนี่ยก็ต้องแบบ จะเขียนคำว่าคิดบวก แต่มันไม่ใช่แบบเชิงแบบต้องคิดบวกอะไรขนาดนั้นนะ คือคุณต้องแบบ คุณต้องห้ามใจดีอ่ะ คุณใจดีเกินไปอ่ะ คุณใจดีเกินไปอะค่ะ มันก็เลยทำให้ ให้สถานการณ์เนี้ย มัน มันดึงดูดเหมือนเลย คุณใจดีเกินไป มันเลยทำให้คุณเจอแต่คนที่ไม่พร้อม ไม่จริงจัง ไม่ชัดเจน เดี๋ยว on and off อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาเคลียร์จัดการ mindset เราใหม่ จัดการ ความรู้สึกเราใหม่ แล้วก็อย่าใจดีกับใครมากนะคะ ต้องเอาตามที่เราต้องการด้วย ต้องมีสเปคในที่แอนบอกไม่ใช่รูปร่างนะ แต่เป็นแบบ เอ่อ นิสัยอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ จะได้แบบทำให้เราดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วเมื่อไหร่ที่เขาอยู่กับเรานานๆเนี่ย มันก็สามารถสละโสดได้อยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ กองที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกัน สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางคนที่แบบไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครนะคะ เป็นเรื่อง sensitive เป็นเรื่องที่รู้สึกว่า เอ่อ ไม่กล้าปรึกษาใคร ไม่กล้าพูดจริงๆ อายกลัวอะไรอย่างเงี้ย มาได้หมดเลยนะคะ จะได้ให้คำแนะนำ จะได้แบบ ดูให้ว่าจะต้องทำไง แล้วก็เป็นการ confirm ให้ยังได้นะคะ คำแรกที่ออกมานะกองนี้ก็คือ fear คือคุณกลัวความรักหรือเปล่า คุณกลัวว่ามันจะเป็น คุณอาจจะเจออะไรมาเยอะอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่กล้าและ ไม่กล้าที่จะเชื่อว่าจะมีความรักที่ดี หรือคุณกลัวที่จะ เปิดใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณผ่านอะไรมาเยอะ หรือคุณแบบ อาจจะไม่เคยมีแล้วก็กลัวไปเลย แบบว่าถ้ามีแล้วมันไม่ดีล่ะ ฉันจะทำยังไง ถ้ามีแล้วมันไม่ work ล่ะ เหมือนกับคุณกลัวที่จะเจ็บอีกครั้ง คุณกลัวที่จะ มันเหมือนกับมันกลัวมันไม่พร้อมนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือมันขึ้นแบบคุณรอใครหรือเปล่านะคะ มันขึ้นคำว่ารอเหมือนคุณรอใครบางคนที่ บางคนก็รอมานานแล้วนะ ที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ย อืม มันขึ้นอยู่ที่ว่า ถามว่าคุณจะโสดระยะยาวไหม ถ้าคุณมัวแต่รอกับกลัวเนี่ย คุณโสดแน่นอน นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณก้าวออกจาก comfort zone จาก safe zone ของคุณ แล้วแบบปรับ mindset ใหม่ มองใหม่ว่าความรักที่ดีคู่ควรกับเรา ความรักที่ดีจะตามหาเราเจอเราคู่ควรกับความรักที่ดีเหมือนปรับ mindset ใหม่ ไม่ต้องสนใจอดีต อยู่กับปัจจุบันแล้วมองไปข้างหน้านะคะ พยายามจะดึงดูดสิ่งใหม่ๆ แอนมองว่าคุณจะได้เจอความรักที่ดี แล้วมีโอกาสจะได้เจอแบบคู่ที่แบบคู่แท้ด้วยนะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนทางไกลหรือเปล่านะ แอนมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยต้องรอนานมากกว่าจะเจอคนที่ใช่นะคะ บางคนแบบโสดมานานมากเลยอะ แบบหลายปีมากๆอะ บางคนห้าปีสิบปีสิบห้าปียังมีเลยค่ะ ที่แบบว่าต้องแบบเหมือนรอคนที่ใช่อะ เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาติดงาน เขาอยู่ต่างประเทศคนละศาสนาหรืออะไรเงี้ย มันทำให้แอนนึกถึงพลังงานของ Twin Flame หรือ True Love หรืออะไรเงี้ยค่ะ มันเลยแบบจะเจอกันช้า แต่เมื่อไรที่เจอกันมันจะแบบเดินหน้าไปด้วยกันเลย มันจะดีแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องอย่ากลัวแล้วก็อย่าไปรออะไรที่มันไม่ work นะคะ ให้คุณเชื่อ ปรับ mindset คุณอะคิดไปเลยว่าฉันจะได้เจอกับคนที่ใช่แน่นอน ฉันเชื่อว่าเบื้องบนจะต้องส่งมานะคะ ให้กับเรา แล้วก็ขอให้เราคิดบวกมองแง่ดี เชื่อศรัทธานะคะ อย่าหมดหวัง อย่าท้อกับความเชื่อนี้ แล้วคุณจะได้เจอแน่นอน เพราะเห็นแบบหัวใจอะของคุณมันมีแต่หัวใจสีแดง มันความรู้สึกเหมือนแบบวาเลนไทน์คุณ มันต้องมีวาเลนไทน์สักปีหนึ่งที่จะเป็นของคุณน่ะ ซึ่งแอนก็เชื่อว่าถ้ามันมีวาเลนไทน์คุณไม่โสดระยะยาว แต่คุณอาจจะต้องแบบโสดระยะหนึ่งอะ เหมือนคุณจะต้องอยู่โสดระยะหนึ่งนานมาก อย่างที่แอนบอกอาจจะห้าปีสิบปี แต่เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งคุณจะมีวันพิเศษ วันวาเลนไทน์ วันคู่รักนะคะ จากที่คุณแบบไม่อยากเห็นเลยวันคู่รัก กลับกลายเป็นว่าคุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นหลายๆวันเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณจะรู้สึก in love คุณจะมีความสุข แอนมองว่าคุณอาจจะได้คนที่แบบตรงกันข้ามกับคุณมาก ภาษาศาสนา วัฒนธรรมต่างประเทศนะคะ หรือจะเป็นคนฐานะดีมากๆ ดีทุกอย่างอะไรเงี้ย แตกต่างจากคุณ อาชีพแตกต่างกัน นู่นนี่นั่นได้หมดเลย มันมีความแตกต่างเข้ามา แต่คุณต้องแบบพยายามอย่าไปกลัว อย่าไปรอ คุณต้องแบบเชื่อ เปลี่ยนจากคำเนี้ย fear นะคะ เป็น faith นะคะ เชื่อว่าถึงเวลาคุณจะได้เจอเหมือนคุณไปขอพรสถานที่ต่างๆ คุณขอพรให้เจอความรักที่ดี คุณขออะไรออกไป คุณเชื่อแบบนั้นนะคะ แล้วไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนอย่าเพิ่งท้อ เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาก็จะเกิดขึ้น ก็จะมาแน่นอนนะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งอดทนและมีพลัง แอนเชื่อว่ากองเนี้ยไม่ได้โสดตลอดไปหรอก แต่แค่จะโสดแบบช่วงหนึ่ง มันอาจจะเป็นเพราะว่าสองอย่างเนี้ยที่ขึ้นมาให้แอนเห็นเนี่ย ไอ้การที่คุณไปรอใครสักคนหรือไม่ก็คุณกลัวอะไรเงี้ย กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ไอ้สองอันเนี้ยมันดึงคุณไว้ แต่ถ้าคุณเปิดใจนะคะ open แอนมองว่าถ้าคุณเปิดใจ คุณจะได้เจอกับคนที่เป็นคู่ของคุณเลย โชคชะตาเบื้องบนจะส่งคนที่เป็นคู่ของคุณมาให้กับคุณแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีความสุขและคุณจะแฮปปี้กับทุกวันเทศกาลที่เกี่ยวกับความรักเลยแหละนะคะ เออนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่ากองเนี้ยมันเป็นอะไรที่คุณต้องแบบพาตัวเองออกไปด้วยนะ ออกจาก comfort zone ออกจาก safe zone นะคะ เปิดใจคิดใหม่ ออกพาตัวเองแต่งตัวนะคะ แต่งตัวรักตัวเอง พาตัวเองแบบไปที่ต่างๆ สักวันหนึ่งต้องเจอ แต่แค่ว่าไปแล้วอย่าไปคาดหวังเราต้องเจอ ไปสถานที่ต่างๆ ให้เรา enjoy ให้เราสนุกสนาน ให้เรามีความสุข แล้วเดี๋ยวถึงเวลานะคะ แอนจะเชื่อตลอดว่าพระเจ้าจะส่งมาเมื่อถึงเวลา แล้วคนที่พระเจ้าท่านส่งมาจะเป็นคนที่เรียกว่าคนที่ดี คนที่เหมาะสมกับเรา คนที่จะรักเราและไม่มีวันทำให้เราเสียใจแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารีบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้ารู้สึกว่าอะไรไม่ใช่ก็ตัดไปเลย อย่า มันเป็นการที่เราจะได้ไม่เสียโอกาสดีๆให้กับคนข้างหน้าจะได้เข้ามาเนาะ ต้องต้องต้องแบบว่าต้องอย่าไปยึดติดอะไรมากกองเนี้ยอย่าไปยึดติดอย่าต้องคิดว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะคะแต่ให้รู้ไว้เลยว่าอันเชื่อว่าคุณจะได้คนที่ดีคนที่มีฐานะคนที่แบบ เป็นไปตามที่คุณต้องการหรือสเปคของคุณนะคะหรืออาจจะเป็นมันมีคำว่าดรีมขึ้นมาให้อันเห็นเลยนะเป็นคนในฝันคุณหรือคนที่คุณฝันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้คุณกล้าที่จะเชื่อแล้วก็เปิดใจแล้วก็เดินหน้าต่อไปทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วบางคนเนี่ยพาตัวเองไปนู่นไปนี่คุณจะพบเจอแบบถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองคุณเจอแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอันก็จะบอกว่ากองเนี้ยไม่ได้โสดตลอดไปหรอกแต่ขึ้นอยู่ว่าถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็จะได้เจอนะคะ ประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ